สวัสดีค่ะ วันนี้พี่พรจะมาพามาทำดอกกังหันนำโชคนะคะ ลักษณะนี้นะคะทำง่ายๆค่ะ มีริบบิ้น4เส้นค่ะ ยาวอยู่ที่30เซนติเมตรค่ะ เอาริบบิ้นมาพับเข้า10เซนติเมตรค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เส้นที่1มาค่ะ เส้นที่2ประกบเส้นที่1นะคะ เส้นที่3ประกบเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4ลอดกลางเส้นที่1ค่ะ ก็เอาเส้นที่3เข้าไว้ตรงกลางค่ะ ก็ใส่ตังเหรียญนะคะ พับตามความถนัดได้เลยค่ะ เอาเส้นสุดท้ายสอดเข้าเส้นแรกที่พับมาค่ะ กลับด้านค่ะ ทำอีกรอบหนึ่งเพื่อความแน่นหนาค่ะ กลับด้านค่ะ ทีนี้จะทำเส้นนี้นะคะ หันริบบิ้นไปทางด้านขวาค่ะ แล้วก็หันปลายริบบิ้นมาทางด้านซ้าย แล้วก็หมุนรอบหนึ่งค่ะ ให้เป็นลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าช่องนี้ค่ะ น้องจะออกมาลักษณะนี้นะคะ หันริบบิ้นไปทางด้านขวาค่ะ หันปลายริบบิ้นไปทางด้านซ้าย แล้วก็หมุนรอบหนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ ทำทั้ง4ด้านนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้นะ ได้ทั้ง4ด้านอย่างนี้แล้วนะคะ ทีนี้ค่ะ พับเส้นข้างบนลงมาค่ะ เส้นด้านซ้ายค่ะ มาทางด้านขวา แล้วก็เอานิ้วกลางค่ะ ดันริบบิ้น แล้วก็หันปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเอง สอดเข้าช่องนี้ค่ะ ยกขึ้นนิดนึงนะคะ ไม่งั้นปลายริบบิ้นมันจะสอดเข้าไปข้างล่างค่ะ ยกขึ้นถึงจะทะลุออกมาข้างล่างเนาะ แล้วเราค่อยจัดกลีบใหม่นะคะ ทำอย่างนี้ก็ได้นะคะ ทำง่ายๆค่ะ ทำให้ครบทั้ง4ด้านนะคะ ใช้มือยกขึ้นนิดนึงนะ เนี่ยน้องก็จะเข้าไปอย่างนี้ค่ะ พอเอาเนี่ยไปวางไว้ไหนแล้วเนาะ ยกตัวนี้ค่ะ นี่ประคองยกตัวนี้ขึ้น น้องจะได้ออกมาข้างล่างได้ เสร็จแล้วตัวนี้เราจะทำจัดกลีบให้น้องเล็กๆอยู่ข้างในอยู่ระหว่างตัวด้านขอบอย่างนี้นะคะ ให้น้องอยู่ระหว่างแบบนี้ เสร็จแล้วค่ะ ตกแต่งตัดริบบิ้นส่วนเกินออกค่ะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ทำอย่างนี้ก็เสร็จแล้วก็ได้นะคะ ถ้าไม่ใส่ลูกปัดเนาะ แต่พี่พรจะใส่ลูกปัดนะคะ เพิ่มความสวยงามนะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับน้องนะ พี่พรก็จะใส่ลูกปัด นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่พรด้วยนะคะ สำหรับกังหันนำโชคขอบคุณมากค่ะ